อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการรีวิวชีวิต 1 ปีแรกนะคะ อาจจะเป็นการพูดทักทายนะคะ ว่าเรามาอยู่ฝรั่งเศสได้ยังไงทำอะไรอยู่นะคะ อัปเดตชีวิตณตอนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนอาจจะได้สาระเล็กๆน้อยๆนะคะ จริงๆ สาระไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็นั่งบ่นพรรณนาพึมพำกับชีวิต
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับเราในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเราแต่งหน้าไปแล้วนะคะนิดหน่อยนะคะ เราไม่ได้ทาลิปสติกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราเป็นโรคปากนกกระจอกเทศแต่ทุกคนตุ่มมันขึ้นปากอะเราไม่รู้ว่าทำไมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนไม่พอดื่มน้ำไม่พอนะคะนั่นแหละค่ะเราสามารถพูดได้ปกตินะคะ แต่ว่าจะยิ้มหรือว่าทำอะไรที่มันแบบยิ้มกว้างไม่ได้นะก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ เราเป็นมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ เราคิดว่ามันอาจจะหายดีขึ้นในเร็วๆวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีวันศุกร์ วันนี้วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 นะคะ จริงๆ วันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเป็นวันพฤหัสนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราอาจจะลงคลิปพรุ่งนี้นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะตัดต่อเสร็จไหมนะทุกคนเราไม่รับปาก เอาเป็นว่าเราจะพยายามอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อวิดีโอลงให้มันทันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ สภาพอากาศที่ฝรั่งเศสก็อึมครึมนะคะ ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นคือวันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ ก็คือ 11 องศานะคะ ฝนตกนะคะ ทุกคนจะเห็นนั่นคือเราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ เราไม่ได้ใช้กล้องถ่ายนะคะ กล้องอยู่ข้างหลังนะคะ เราไม่ได้ใช้กล้องถ่าย เพราะว่ามันสะดวกกว่านะคะ เวลาที่เราจะลงคลิปในแอปตัดต่อเนี่ยเราก็สามารถ direct จากกล้องได้เลย ถ้าเราใช้กล้องตัวนั้นถ่ายเนี่ยเราจะต้องต่อ Wi-Fi แล้วก็ส่งคลิปจากกล้องเข้าสู่มือถือของเรานะคะ มันก็จะใช้เวลายาวนานนิดนึงนะคะ เป็นว่าวันนี้เราใช้กล้องถ่ายนะคะ มาในรูปแบบไม่ได้ทาลิปนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปเราเป็นโรคปากนกกระจอกเทศนะคะ เราไม่อยากจะทาลิปให้มันรู้สึกแบบไปรบกวนน้องเขาอะค่ะ ให้น้องเขาพักผ่อนนะคะ จริงๆ เนี่ยเราไม่อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ก็อดไม่ได้หลายคนเนี่ยจะไม่ได้สังเกตเลยก็แค่กดเข้ามาดูก็คือเราได้เปลี่ยนชื่อ YouTube อีกแล้วนะคะ ทุกคนจะเปงลงอีกแล้วเปียงอีกแล้วเหรอเออาเปียงเออาเปียงไม่ได้นะคนจะจำลือไม่ได้แล้ว ทุกคนเราไม่ได้อยากจะเปลี่ยนนะ แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเออชื่อนี้เราไม่ชอบชื่อนี้เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเนี่ยเปลี่ยนจนจะหมดโควต้า YouTube เขาให้มาเปลี่ยนได้เดือนละ3ครั้งเราเปลี่ยนไปแล้ว2ครั้งอะทุกคนน่ารำคาญมากไหมน่ารำคาญเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรอะทุกคนเราคิดว่าเราอาจจะไม่เปลี่ยนแล้วแหละเราจะไม่สัญญาไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นว่า welcome back to Jeeda Vlog #19. Alright guys, so ที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ยก็คือเราเขียนว่าเราอยากจะทำคลิปอะไรบ้างลงในสมุดแล้วเราก็เขียนว่าเออ EP นี้อยากทำหัวข้ออะไร EP อยากทำหัวข้ออะไร และหนึ่งในนั้นก็คือรีวิวการใช้ชีวิตในฝรั่งเศส 1 ปีแรกของเรานะคะ เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ฝรั่งเศสได้ 1 ปีแล้ว 1 ปีกว่าๆแล้วนะคะ เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์การรีวิวของเราก็จะเป็นประสบการณ์จริง และประสบการณ์อันน้อยนิดกระจิตริดของเรานะคะ ประสบการณ์หางอึ่งของเรานั่นเองค่ะทุกคน ถ้าทุกคนนึกภาพตามอึ่งมีหางไหมไม่มีนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะประสบการณ์ของเรานะมีพี่ๆหลาย ๆ คนที่เขามาอยู่ที่นี่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย10 ปี 20 ปีเขามาอยู่มาก่อนเราแล้วเขาเห็นสภาพต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มาโอ้อวดนะคะ ว่าเรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นมาดามใช้ชีวิตหรูหราอะไรนะคะ เราแค่มาเล่าประสบการณ์ของเราให้ฟังนะคะ เข้าเรื่องเลย เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ยังไงก่อนนะคะ ตอนแรกที่เรามาอยู่เนี่ย เรามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียนครอบครัวระยะสั้นนะคะ ด้วยคุณพ่อเลี้ยงของเราเป็นคนเซ็นรับเอกสารทุกอย่างให้เรานะคะ เรามาอยู่ 3 เดือนนะคะ เพราะว่ามันเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนระยะสั้น 3 เดือน แล้วก็กลับด้วย3เดือนแรกที่เรามาเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยอยู่ที่บ้านออกไปข้างนอก ออกไปช้อปปิ้งซื้อของ จริงๆคำว่าช้อปปิ้งของเราไม่ใช่ว่าช้อปปิ้งแบรนด์เนม Chanel Gucci หรือ Vuitton อะไรนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เราไม่ได้รวยครอบครัวเราไม่ได้รวยขนาดนั้นนะคะ ก็แค่ช้อปปิ้งแบบว่าเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบรนด์เนมอะไรเลยนะคะ ก็คือซื้อของจับจ่ายใช้สอยชีวิตปกตินะคะ ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่ามาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียนระยะสั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้นะคะ ผิดกฎหมายนะคะ วีซ่าหมดเราก็กลับไทยนะคะ เราก็อยู่ที่ไทย 3 เดือนแล้วก็ขอวีซ่ามารอบที่ 2 อีกนะคะ โดยช่วงนั้นเนี่ยเราก็เรียนหนังสือเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยมหาลัยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเราก็จะรู้ดีเพราะว่านางบอกว่านางดูคลิปเราทุกวิดีโอเลย เพราะฉะนั้นนางก็จะรู้นะคะว่าเรียนที่ไหนเพราะว่านางก็เรียนกับเราที่นั่นด้วยนะคะ พอเราขอวีซ่ารอบที่ 2 ก็เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนครอบครัวระยะสั้นนะคะ 3 เดือนอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็วีซ่าผ่านอะไรผ่านบินมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ตอนที่เรามาครั้งแรกเนี่ยมันเป็นหน้าร้อน พอเรามาครั้งที่2เนี่ยมันก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ happy ดีดาอะไรมากมาย เพราะว่าสภาพอากาศหนาวหนาวมากสำหรับคนไทยก็คือหนาวนะคะ หิมะตกอากาศ 10 20 องศา 8 องศา มันก็หนาวแล้วนะทุกคน ขนาดอยู่ที่ไทยอ่ะ20 องศาเรายังรู้สึกหนาวแล้วอะ <laughs> เลยคิดดูมาอยู่ที่เนี่ย8 องศา 10 องศาทุกคน แล้วก็อยู่ไปเดือนแรกนะคะ พอเข้าเดือนที่ 2 เนี่ย เราก็เริ่มรู้จักกับแฟนคนนี้นะคะ ก็คือสามีในปัจจุบันของเรานั่นเองนะคะ เราก็ได้ทำการศึกษาดูใจกันนะคะ ช่วงเดือนที่2เนี่ยเราจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะผ่านไปรวดเร็วนะคะ ความสัมพันธ์ของเรานะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยเราเป็นวัยรุ่นทั้งคู่นะคะ ก็จะมีความไวไฟนะ โอ้ไม่อยากจะยิ้มมากนะมันเจ็บปากนั่นแหละค่ะ เราเจอกับแฟนคนนี้นะคะ เราก็พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเรื่อยๆ พอครบ 3 เดือนปุ๊บเราวีซ่าเราใกล้จะหมดเราก็ต้องบินกลับไทยนะคะ คราวนี้นะคะต้องเป็นการตัดสินใจว่าเราจะยังไงกับความสัมพันธ์เราครั้งนี้ ทุกอย่างเนี่ยเราบอกเขานะคะ ว่าเรามาที่นี่เนี่ยเรามาด้วยวีซ่าแบบเยี่ยมเยียนนะ เรามาระยะสั้นเราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานนั่นแหละค่ะ ฝรั่งเศสอะเนาะ C'est la vie หลังจากนั้นเราก็กลับไทยค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจบินตามเรากลับมาที่ไทยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ long distance relationship เขาก็บินไปบินกลับบินไปบินกลับเนี่ย จนช่วงปลายปลายปีเนี่ย เราก็เลยตัดสินใจขอวีซ่าเยี่ยมเยียนครอบครัวระยะยาวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนแรกที่เราไปเนี่ย เราไปด้วยวีซ่าระยะสั้นนะคะ ทีละ 3 เดือนนะคะ หลังจากนี้เราตัดสินใจขอวีซ่าระยะยาวนะคะ คิดว่ามันน่าจะดีกว่าที่เราไม่ต้องบินไปบินกลับบินไปบินกลับหลาย ๆ รอบนะคะ ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินบ่อย ๆ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเตรียมเอกสารค่ะ ด้วยที่มีคุณพ่อเลี้ยงของเราเป็นคนรับรองเอกสารทุกอย่างนะคะ แปลเอกสารโน่นนี่นั่น เอกสารก็จะคล้าย ๆ กับการมาเยี่ยมเยียนวีซ่าระยะสั้นเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเอกสารยิบย่อยเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลที่เว็บไซต์ของสถานทูตได้นะคะ ไม่ใช่เว็บไซต์ของสถานทูตสิ เว็บไซต์ของศูนย์ SLT อะไรสักอย่างนะคะ เราไม่รู้ว่า TSL SLT เราไม่รู้ว่าเรียกสลับกันไหมนะคะ มันเป็นศูนย์ยื่นวีซ่าของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขามีเว็บไซต์มีประเภทของวีซ่าว่าแต่ละประเภทเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ทุกคนอย่าถามเรานะคะว่าต้องมีเอกสารอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สายวิชาการนะคะ ทุกคนเราก็ไปดูข้อมูลเตรียมเอกสารตามที่เว็บไซต์เขาให้มาเลยนะคะ อะไรที่เราพอตอบได้เราก็ตอบอะไรที่เราตอบไม่ได้ นอกเหนือจากความรู้ความสามารถของเราแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ มีพี่ๆหลายๆ คนเขาทำลง YouTube เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้ามขั้นตอนค่ะ พอเราขอยื่นวีซ่าช่วงปลายปีเนี่ยเราเป็นวีซ่าระยะยาวนะคะ เยี่ยมเยียนครอบครัวระยะยาว เสร็จปุ๊บเราก็รอผลนะคะ 3 วัน 3 วันเสร็จปุ๊บผลวีซ่าออกมาปรากฏว่าสถานทูตปฏิเสธวีซ่าของเรานะคะ เขาไม่ให้วีซ่าของเราผ่านนะคะ ตอนแรกเรามั่นใจว่าวีซ่าเราจะผ่านนะทุกคน มั่นใจมาก เอาอะไรมามั่นใจก็ไม่รู้นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆ เราก็นั่นแหละค่ะ มันก็เขาอาจจะคิดว่าเราอาจจะหนีวีซ่าหลังจากนั้นได้นะคะ เราก็ผิดหวังมากๆนะคะ แฟนเราก็ผิดหวัง เพราะว่าเขาก็คาดหวังว่าวีซ่าเราจะผ่านนะเราก็จะสามารถบินไปแล้วเราก็จะเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วพวกเราเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำวีซ่าแต่งงานนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเอออย่างนี้แหละก็ผู้หญิงไทยอะเนาะแต่งงานกับผู้ชายฝรั่ง เพราะว่าเนี่ยเรื่องวีซ่าเรื่องเงินฝรั่งรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าคุณจะคิดยังไงแล้วกันนะคะ เราไม่มีดราม่าเราไม่มีการอวดอ้าง เราไม่มีการอวดร่ำอวดรวยอะไรนะคะ เราไม่มีเหตุผลมาแก้ตัวอะไร เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจแบบนั้น ถ้าคุณ นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าบางคนเขาเข้าใจเขาก็เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจเขาก็คือไม่เข้าใจนะคะ ก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลมา support ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจนะคะ ตามที่ทุกคนเข้าใจเลยนะคะ เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราเข้าใจว่า เราทำอะไรอยู่นะคะ เราสองคนเข้าใจไม่มีการน้ำมันพงน้ำมันพรายใดๆเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองเพราะว่าเขาอยากจะช่วยเรานะคะ ความรู้สึกเราอะเราอึดอัดนะทุกคน เราไม่สามารถที่จะทำอะไรมันนอกเหนือการควบคุมของเราแล้ว เราไม่สามารถไปสั่งให้สถานทูตบอกโอเค คุณสามารถเดินทางเข้าออกฝรั่งเศสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรเลย มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราแล้วอะเราก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วอะแต่เขาก็ไม่ให้เราผ่านอะไรเงี้ย เราก็ต้องกลับมาคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อนะคะ คุณสามีเขาก็เลยตัดสินใจเดินเรื่องขอวีซ่าแต่งงานให้เรานะคะ โดยณตอนนั้นเนี่ยเรารู้จักกันก็ประมาณ 8 เดือน 9 เดือนนะคะ คือมันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นมากๆนะคะ 8 เดือน 9 เดือนเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ย ด้วยที่เราและเขาเนี่ยอายุประมาณ 20 ต้นๆกันอะเรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่เลยก็ว่าได้นะคะ เรายังไม่ได้คิดถึงชีวิตการแต่งงาน เขายังไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบ ตัวเราอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าตอนนั้นอะเราเหมือนเอาไปเอาเปรียบเขามากกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ด้วยใจเขาใจเราสถานการณ์เหตุการณ์อะไรต่างๆ เหตุผลมันก็คือเหตุผลนะคะ ความรักมันก็คือความรัก ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงนะคะ หาทางออกด้วยหลาย ๆ วิธีนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือการแต่งงานนะคะ เขาก็บินกลับมาที่ไทยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาเดินเรื่องทำเอกสารแปลเอกสารเซ็นอะไรทุกอย่างนั่นแหละค่ะ เหตุผลที่เรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ยังไงนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังๆ เราก็หนีตามมาอยู่กับผู้ชายนะคะ ตอนนี้นะคะ ได้ใช้ชีวิตในชีวิตการแต่งงานนะคะ คู่ชีวิตแบบเรียวเรียวเรียวมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เราศึกษาดูใจกันเนี่ยมันสั้นมากนะคะ อยู่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือประมาณ 2 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กลับไปไทย และหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของ long distance relationship แต่ว่าเราคุยกันทุกวันนะคะ call ทุกวัน call จนยายบ่นวิดีโอคอลจนแบบโทรศัพท์เราร้อนอะแบตคือร้อนโทรศัพท์ร้อนชาร์จแล้วชาร์จอีกชาร์จ 24 hours ทุกคน 7 24 7 วัน 24 ชั่วโมงเลย คุยกันตลอดนะคะ จนยายแบบว่ามึงจะคุยอะไรกันนักกันหนาไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอะ่ะ คือณตอนนั้นนะคะ เราก็มีความกดดันจากครอบครัวนะคะ เรื่องวีซ่า เรื่อง ชีวิตที่เราจะเอายังไงแหล่ไม่เอาแหล่อะไรเงี้ย กดดันจากตัวเองด้วยเอายังไงกับชีวิตจะต้องช่วยเหลือตัวเอง หลายอย่างประดาประดังนะคะ ทุกคนในช่วงชีวิตของแต่ละคนเนี่ย เราก็จะมีปัญหาเข้ามา ไม่เว้นแต่ละช่วง แตกต่างกันออกไปความยากง่ายนะคะมันแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กสำหรับคุณ เราอาจจะคิดว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วนะคะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะคะ จนมาถึงตอนนี้เราก็มานั่งเล่าให้ฟัง โดยรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมากมายค่ะ เราจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่า เราลืมไปแล้ว <laughs> ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเราอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าจริงๆแล้วชีวิตมาดามสะใภ้ฝรั่งเศสมันไม่ได้สวยหรู มันไม่ได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวบินตรงมาถึงที่ฝรั่งเศสแล้วก็ใช้ชีวิตลันลาซื้อของแบรนด์เนมดึงตัวเองกลับเข้ามาสู่ชีวิตจริงนะคะ ทุกคนก็ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนมีความรับผิดชอบ ในครอบครัวของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปอ่ะคนที่นั่งฟังเราเนี่ยจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนๆสนิทที่เขารู้อะไรเงี้ยบางคนที่เขามาฟังคนใหม่ๆเนี่ยก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากที่มานั่งฟัง โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่ว่าก็ขอบคุณมากๆ คุณก็เป็นหนึ่งคนที่มา support ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงที่เขาก็เครียดเราก็เครียดนะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็ช่วยเหลือเรา support เราทุกอย่างจนวันแรกที่เราเดทกันจนมาถึงวันนี้ ไม่มีวันไหนเลยที่เขาโทษว่ามันเป็นความผิดของเรา หรือว่าที่เขาเสียใจในการตัดสินใจแต่งงานกับเราในวันนั้นนะคะ โอ้ คุณสามีของเรานะคะ ก็คือพระเทพบุตรสุดหล่อในหัวใจของอีฉันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะขอบคุณเขามากๆ ขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ที่มันผ่านมาแล้วนะคะทำให้เรามามีทุกวันนี้ได้ เราก็ขอบคุณสิ่งนั้นนะคะ แล้วเรามาอยู่ที่ฝรั่งเศสเราทำอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายของเราในการใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือการมาทำงานหางานนะคะ เก็บเงินสร้างครอบครัวเหมือนกับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองไหนก็ตาม เป้าหมายชีวิตของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไป ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เป็นช่วงที่เราหางานทำอยู่นะคะ เพราะว่าปีแรกที่เรามาอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้มีบัตรที่เขาอนุญาตให้เราทำงานนะคะเขาอยากให้เราเรียนภาษาให้มันได้ภาษามีประสบการณ์การใช้ชีวิตก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้บัตรแล้วนะคะ ก็คือบัตร Carte de séjour นะคะ เราได้บัตรมา 2 ปีนะคะ หลังจากนั้น 2 ปีแล้วก็ไปต่ออีก ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้สัญชาติฝรั่งเศสซะทีเดียวนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ เรามีแค่สัญชาติเดียวก็คือสัญชาติไทยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราเป็นช่วงที่เราหางานอยู่นะคะ อยู่บ้านเราก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยค่ะ ซักผ้าถูบ้านกวาดบ้าน รีดผ้าทำอาหารทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเป็นความรับผิดชอบของเรานะคะ เพราะว่า คุณสามีเขาก็เป็นหน้าที่ทำงานนะคะจันทร์ถึงศุกร์เขาก็ออกไปทำงานกลับบ้านมาเสาร์อาทิตย์ก็เป็นช่วงพักผ่อนของเขาทำอยู่เงี้ยวนไปจนปีหนึ่งแล้วเราคิดว่าอนาคตมันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะคะ ถ้าตราบใดที่เรายังหางานไม่ได้เนี่ยเขาก็ยังจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านนะคะ แต่เวลาที่เราไปซื้อของเข้าบ้าน market อะไรเงี้ยคุณแม่นะคะเขาก็เป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะคะนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ เราก็อยู่ในช่วงหางาน แล้วก็ทำวิดีโอลง YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นงานอดิเรกจะพูดได้ว่าเป็นงานหลักนะคะ งานหลักของเราก็คือการทำคอนเทนต์ลง YouTube นะคะ เพราะว่าเราอยากจะหาอะไรทำคิดแล้วคิดอีกคิดไว้นานมากว่าเราอยากจะทำ YouTube แต่มันก็ไม่ได้แบบ อย่างนี้เลยอ่ะทุกคนเข้าใจไหมว่าทุกอย่างมันมีรายละเอียดนะคะ เป็นว่าณตอนนี้วันนี้เราทำวิดีโอมาแล้วประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ คนผู้ติดตามก็ 20 subscriber นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber มาจากไหนนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเราขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างไปได้นะคะ คนไทยเนี่ยภาษาหลักของเราก็คือภาษาไทยนะคะ ภาษารองก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราถูกปลูกฝังมาให้เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาล A B C 1 2 3 เลยอะแต่เรามาที่ฝรั่งเศสนะคะ ทุกอย่างมันไม่สามารถใช้ได้ทุกคน R B C D มันก็พูดไม่เหมือนกันแล้ว A B C D อ่ะแต่มันเขียนเหมือนกันแต่มันพูดไม่เหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 อ่ะ un deux trois quatre มันก็ไม่เหมือนกันแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นภาษาฝรั่งเศสเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเรานะคะ เราก็พยายามนะคะ ตอนที่เราวางแผนจะมาอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย เราคิดไว้ว่าเราจะเรียนกับหน่วยงานที่รัฐบาลฝรั่งเศสเขาจัดมาให้นะคะ เป็นการเรียนฟรีนะคะ แต่เราไม่ได้ขอไปเรียนฟรีเพิ่มนะตอนนั้น เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะคะ เราก็ไม่อยากจะเอาเชื้อไปแพร่ใส่เขา หรือว่าเราก็ไม่ได้อยากให้เขาเอาเชื้อมาแพร่ใส่เรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ไปเรียนฟรีกับที่หน่วยงานรัฐบาลเขาจัดมาให้ แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมหล่อนไม่เรียนออนไลน์เลยยะ เขาก็มีให้เรียนหลาย ๆ อย่าง ก็คือเราไม่ชอบเรียนออนไลน์นะคะ เราเป็นคนไม่ชอบเรียนออนไลน์เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกสำหรับตัวเรานะทุกคนตัวเรานะมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนเรียนออนไลน์แล้วมันจะไม่ดีหลาย ๆ คนเรียนออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ชอบเรียนออนไลน์นะคะ แต่เราก็เรียนภาษากับ YouTube นะคะ เพราะว่ามันก็มีพี่ๆคุณครูหลาย ๆ ท่านเขาก็เอาคลิปวิดีโอภาษาฝรั่งเศสมาลงเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆที่เราเรียนภาษาฝรั่งเศสก็คือใน YouTube แล้วก็พูดคุยกับคุณสามีเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ด้วยภาษาหลักที่เราคุยกันก็คือภาษาอังกฤษนะคะ speaking English นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนถามว่า skill ทักษะภาษาฝรั่งเศสของเราอยู่ในระดับไหนแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ทุกคนเห็นไหมว่าอันนี้ก็คือระดับเริ่มต้นของเราก็คือ <laughs> อยู่ under นะคะ ภาษาของเราก็คือได้ฟังได้ฟังรู้เรื่องนะคะ ตอนนี้ฟังออกนะคะ เป็นคำแบบเวลาที่เขาพูดคุณสามีพูดกับคุณพ่อคุณแม่เขาหรือว่าพูดคุยโทรศัพท์เราก็ฟังออกนะคะ ฟังออกรู้เรื่องนะคะเขาไม่สามารถนินทาเราได้แล้วนะคะ ไม่เหมือนตอนแรกๆนะคะ ตอนนี้เราฟังออกพูดได้นะคะ ประโยคที่สามารถพูดได้ในชีวิตประจำวันเราก็โอเค แต่ว่าด้วยสำเนียงด้วยเออเอออะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้นะคะ ติดลบนะคะ เพราะว่าคนไทยไม่มีคำว่ากินข้าวหรือยังค่ะอะไรเงี้ยคนไทยนะคะเขาไม่พูดแบบว่าเออเออกันอยู่ในลำคอนะ ภาษาไทยเนาะกับภาษาฝรั่งเศสแตกต่างกันมาก มาก มากนะคะทุกคนเอาเป็นว่าเอาใจช่วยเราแล้วกันนะคะ แล้วเราก็เอาใจช่วยสะใภ้ฝรั่งเศสหลายๆท่านนะคะ เรารู้ว่าเราต้องพยายามมากกว่านี้นะคะ เราต้องมีความมานะอดทนมากกว่านี้นะคะ เราก็อยากจะพัฒนาภาษาฝรั่งเศสของเราให้มันดีวันดีคืนนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนได้หัวสมองเร็วก็ไปเร็ว บางคนไม่ค่อยได้ใช้ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ บางคนได้ใช้ทุกวันเขาก็ไปเร็วนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปเร็ว เพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษกับแฟนนะคะ เราถามว่าทำไมไม่พูดภาษาฝรั่งเศสกับฉัน เขาก็บอกว่า เอ้า ฉันก็อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษของฉันน่ะ เอ้า เราก็อยากจะพูดภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าเราอยากจะ up skill ของเรา เขาก็อยากจะพูดอังกฤษกับเราเพราะว่าเขาอยากจะ up skill ของเขา เถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ จะทำงานไหมในอนาคตคำตอบก็คือแน่นอนสิคะคุณต้องทำงานนะคะ ไม่ทำงานทำยังไงล่ะคะ ค่าใช้จ่ายมันก็บานปลายขึ้นทุกวี่ทุกวันนะคะ ทุกคนมีความรับผิดชอบ มีเป้าหมายอยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ เราก็อยากจะทำงานมากๆ เพราะว่าเราก็อยากจะรับผิดชอบในส่วนของชีวิตตัวเอง อยากจะ support ทางบ้าน อยากจะส่งเงินไปให้คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคนที่มีพระคุณเลี้ยงดูเรามาที่ไทยนะคะ เราก็อยากจะมีความรู้สึกนั้น แต่ว่าตอนนี้นะคะ อยู่ในช่วงที่หางานอยู่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังเราจนจบนะคะ ก็หวังว่าทุกคนอาจจะได้สาระเล็กๆน้อยๆนะคะ จริง ๆ สาระไม่ค่อยจะมีหรอกนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็นั่งบ่นพรรณนาพึมพำกับชีวิตว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ฝรั่งเศสล็อกดาวน์มา 2 รอบแล้ว ตอนนี้เราไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ เราอยู่ในช่วงเคอร์ฟิว คือออกบ้านได้ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะทำงานได้ปกติแต่ถ้าหลัง6โมงเย็นแล้ว ถ้าคุณอยากจะออกไปไหน คุณก็ต้องมีเอกสารที่มาเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงออกมาข้างนอกนะคะ ต้องเป็นเหตุผลที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็นั่นแหละค่ะ สถานการณ์ซบเซาเศรษฐกิจทุกอย่างนักท่องเที่ยว ผลกระทบเนี่ยมันก็กระทบไปถึงทุกคนทั่วโลกนะคะ เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ชีวิตเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าใครหรอกค่ะ แต่ว่า เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นทุกอย่างปัญหาทุกๆอย่างไปในชีวิตได้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีปัญหาค่ะอีฉันก็มีปัญหานั่งอยู่นี่ก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้แย่หรือก็ไม่ได้ดีนะคะ เราก็พยายามทำทุกวันให้มันดี คิดดี คิดไปในทางที่บวกหาอะไรทำนะคะ อย่างเช่นเราก็ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ลง YouTube นั่งพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเนาะเพราะว่าตอนนี้อันคนติดตามก็มี 20 คนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังบ่ผ่านกฎของ YouTube กฎของ YouTube ก็คือ1ต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ต้องมีชั่วโมงคนที่เบิงเนี่ยครบ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ซอยกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาเบิงทุกมื้อเนาะเข้ามาเบิงทุกๆคลิป มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Coucou monsieur.
Coucou madame.
Merci beaucoup papa. C'est gentil, merci beaucoup papa.
C'est litchi.
Oui.
Toi, attends un peu, parce qu'on va penser dedans, c'est un peu dur.
C'est très joli. D'accord.
Faut attendre.
D'accord.
C'est litchi.
Merci beaucoup papa. คุณพ่อเลี้ยงเรานะคะทำเค้กมาให้ดูสิทุกคนน่ารักมากเลย เป็นเค้กลิ้นจี่นะคะ ตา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 